สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดี สุภูทุกคนพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนล แล้วก็ เอฟ ซี ต้อมน้อยร้อยล้านนะผมพี่น้อง รอคนเข้ามานะผมพี่น้อง ตอนนี้คือ ก่อนนอนก่อนนอนจะไม่พูดอะไรเม้ามอยให้ฟังนะพี่น้องเด้อ จะมีเรื่องบอกสู่ฟัง สวัสดีท่านผู้ชมหนึ่งร้อยคนพี่น้อง สามสิบกว่าคนแล้วนะครับ ก่อนนอนพี่น้องก่อนนอน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง จะเว้าถึงเรื่อง นิลุยไม่สบายให้ฟังก่อนนอนนิดนึงพี่น้องเดี๋ยวจะ อัดคลิปลงให้ใหม่อีกรอบนึงพี่น้อง ตอนนี้คือยัน เอฟ ซี เป็นห่วงว่า ดุยเป็นยังไงคือบ่สบายหรืออิหยังเป็นยังไงเนี่ยตอนไลแพ้วไลฟ์สดบางเว้นนี่ คือบ่ปากบ่ตีงพี่น้องนะครับ พี่ยุ้ยหายป่วย แล้วบ่ค่ะ หายไม่ได้ค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวฟังพร้อมกันนะผมฟังพร้อมๆกัน ให้คนมาซีได้หลายเติบให้พันขึ้นก่อน เดี๋ยวกสิบ่ไล่ด่วนพี่น้อง ให้แกพักผ่อนด้วยนะผม ตอนนี้หนึ่งพันคนแล้ว สวัสดีหนึ่งพันคนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีจ้า เดี๋ยวสิมาบอกสู่ฟังเพิ่นเป็นอีหยังเป็นจังไดจังได นะครับผม เรื่องเรื่องบ่น่าเชื่อพี่น้อง บ่น่าเชื่อแต่มันก็เชื่อไปแล้ว แต่มันก็เป็นไปแล้ว เกิดขึ้นไปแล้วนะครับผม นะครับ สวัสดีหนึ่งพันห้าร้อยคนเนาะเริ่มเลยเนาะ แล้วก็จะไม่พูดเยอะไม่พูดยาวพี่น้องก็สิบอก รวบรัดตัดตอนนะผมขอสวัสดีทุกคนครับ
แรกแรกเป็นจั่งใด
สวัสดี ท่านผู้ชมพันเจ็ดพันแปดแล้วสองพันแล้ว ผมแรกๆนะผมตอนแรกๆเลยวันแรก ประมาณ ตีห้าพี่น้องตีห้าผมผมนี่จะลุกไป ส่งลงสีกับพ่อการพ่อของแพรวพราวเสียงทอง
หันมาพี้
นะผม ผมไปส่งลงสี
หันมาพี้นำ
นะนะผมเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง ผมไปส่งลงสีกับพ่อการนะผมบ้านตีห้า นะครับ นั่งนี่ก็นอนอยู่ห้องคนเดียว นี่ลุยนี่ลุยนอนอยู่ห้องคนเดียว แม่มาหา เอื้อยมาหาผู้หญิงมาหาผู้ใดมาหากะมาปลุก มาปลุกนางที่นอน ไปกินข้าวนางก็ว่าบ่ไปฮือฮือฮืออย่างเดียว บ่กินบ่หยังฮือ นะครับผม ฮือฮืออย่างเดียวบ่จักไผ ผมมาจากส่งลงสีประมาณ สี่โมงแลงเกือบห้าโมงแลงพี่น้อง มาปลุก นางจะเป็น บ่ฮู้หยังพี่น้องอื้ออื้ออย่างเดียวฮือฮือไปกินข้าวอาบน้ำฮือ ข่อยก็เลย ไปปลุกเอ่อรับเอามื่นตาเอาพีตาขึ้นจั่งซี้ นางตาลอย ตาลอยฮู้จักฮู้จักว่าไผนี่ ถามว่าถามฮู้จักว่าต้อมเป็นไผนี่ ไผนี่จักบ่ ตาค้าง แนมหน้าแนมหลังบ่ฮู้เรื่องพี่น้อง ผมก็เลยไปอาบเฝ้าอาบน้ำ แล้วก็โทรหาแพรว แพรวพราวบ่คือแล้ววะยุ้ยบ่คือเก่าแล้วพาไปหาหมอด่วนนะครับผม ไปหาหมอ เรื่องไปหาหมอเรื่องแล้ว หมอเจาะเลือดไปตรวจ ผลออกมา ดีหมดทุกอย่าง ดีเบิดพี่น้องบ่เป็นหยัง ความดันเบาหวานหยังดีเบิดเกล็ดหยังบ่ดีเบิด หมอให้กลับบ้านได้ ให้กลับบ้านได้แล้วมามาฮอดอันบ้าน นางก็บ่ยอมกินข้าวไม่กินข้าวกินน้ำ เว้าหยังบ่ค่อยเว้านำเรา ตานี่บ่ค่อยพริบ ตาค้างแล้วแนมแบบตาขวาง ตาขวางตาหยังแนมเบิ่งเรา แบบว่า ไม่ใช่ตัวตนของยุ้ยนะพี่น้องเป็นตัวตนของเขาเลยนะผม แนมเบิ่งตาขวางๆบัดนี้เอ้าเป็นพี่แปลกๆเว้าบ่เว้านำเราข้าวก็บ่กินน้ำก็บ่กิน นะครับผม เป็นแปลกๆจนมาถึง ไอ้ประมาณมื้อนี้แพรวก็เลยโทรหา แม่ๆเพิ่นทาง เพิ่นมีเป็นเป็นหมอพี่น้องเป็นเป็นทางอัน เขาเอิ้นว่า อิหยังเป็นหมอธรรมหมอหยังประมาณนี้นะพี่น้อง มา มาฮอดเพิ่นเฮ็ดพิธี เฮ็ดพิธีอิหยังแล้ว เอ้ยก่อนหน้านี้แพรวไลฟ์สดไปแล้วรอบนึงแล้วตอนแพรวไลฟ์สดนั่น ว่าขายขายตัวนั่นนางก็บ่เว้ากับไผเด้ ซึ่งลึงจังซี้แหละ ซึ่งลึงอยู่ก็บ่ปากบ่ติงกับไผ ก็ซื่อๆอยู่ ก็ได้แค่ยิ้ม ก็รู้จักคนอยู่ก็พอประมาณ ก็รู้จักอยู่ แต่นางบ่เป็นตรงซี้ เราไปเฮ็ดพิธีอยู่พู้นศาลาพี่น้อง เฮ็ดพิธีแล้วกลับมาแล้วก็ มาผูกแขนผูกหยังให้นาง ผูกแขนให้มาให้กินน้ำมนต์นางบ่ยอมกิน ไม่ยอมกินอ้าปากบ่ยอมกินพี่ซุมอันเอซุมพี่เอ่อซุมแม่แอนซุมแพรวซุมหยังกุมให้กิน กินได้ กินได้เบิดประมาณนี้นะพี่น้องมันจะกินประมาณสองข้อมือเนาะกินลงไปแล้ว กินไปสักพักนึงแล้วก็ ปวดเยี่ยวบ่ เออปวดเยี่ยว นางก็เยี่ยวออก แล้วก็ประมาณ ยี่สิบนาทีผ่านไป นางก็มีอาการแบบว่าปวดเยี่ยวปวดหยังนะผมเยี่ยวปวดเยี่ยวหรือว่าปวดหยังล่ะ ก็เยี่ยวออก สักพักหนึ่ง เอิ้นเอิ้นหาเอื้อย อ้วนอ้วน ก่อนหน้านี้ไม่พูดกับใครเลยแล้วก็ก็บ่เอิ้นผู้ใดแล้วบ่บอกว่าไผ หลังจากเยี่ยวออกไปแล้วเอิ้นอ้วนอ้วนเพิ่นว่า เออ เอิ้นอ้วนอ้วนเอิ้นเอื้อยเพิ่น มาแล้วยุ้ยคนเก่ามาแล้ว แม่นแท้น้องกูแท้ซั่นเอื้อยเรียนมาแต่เฮ็ดกับข้าว มาหามันก็เว้าคุยคุยคุยเอื้อยจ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 ้อยอยู่ ปกติพี่น้องปกติ และก่อนเมื่อคืนนี่ย้อนๆไปเมื่อคืนนี่ นางก็สิบ่เว้านำไผบ่หยังนำไผ คือ ไปเอาว่านมา ว่านไฟมา เอามาให้ลูบหัวใส่หัวเพิ่น เพิ่นก็ฮ้องฮ้องโอ้ยโลดอิหยังว่าซั่นแม่ว่า คิ้วคิ้วคิ้วเพิ่นว่าคิ้วคิ้วคิ้วเอามาให้กำเอามาให้กำสิก็บ่กำพี่น้องเอามาแบจั่งซี้แบบ่กำเลย บ่ยอมกำบ่ยอมหยัง แล้วก็ แม่ต้อม แม่เพิ่นนั่นลอยเอาไปใส่อ่างน้ำ ลอยใส่อ่างน้ำในห้องน้ำไว้ แล้วมื้อเช้านี้เพิ่นไปลอยอาบเพิ่นไปอาบน้ำแบบบ่รู้ เพิ่นมาล้างหน้าผมก็แง้มประตูไว้แง้มประตูห้องน้ำไว้ บ่ให้เพิ่นรู้จักว่าอยากให้เพิ่นรับรู้ว่าอิหยังนะ สักพักเพิ่นร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่ในห้องน้ำ เพิ่นอาบน้ำในหั้น ไอ้น้ำ น้ำหยังเกาะ น้ำของหวานหว่านไฟพี่น้องเพิ่นร้อนต้อมต้อมมานี่อันนั้นอิหยัง น้ำคือร้อนแท้น้ำคือแสบแท้นั่นอิหยังอีนี่นั่นโอ๊ยอาบโลดนั่นนางนางไม่ยอมอาบเลยพี่น้องยกขาขึ้นไว้ ยกขาขึ้นเคิดินไว้ฮู้ฮู้เรื่องบ่นี่
อืม
นางบ่ยอมอาบเลยนางนางบ่ยอมอาบน้ำนางร้อนแสบว่าซั่น คือเป็นแปลกๆพี่น้องนั่นแหละพี่เราก็เลยต้องโทรนำมัน หมอหยังมาเฮ็ดให้เพิ่น คือตอนนี้เหี่ยวออกแล้วหยังออกแล้วใส่กินน้ำมนต์หยังแล้วคือตอนนี้ปกติ สามารถกินข้าวได้พี่น้องทั้งๆที่ไม่ไม่กินข้าวเลยสองสองวัน และกินแต่น้ำนิดเดียว นี่แหละคืออาการของของเพิ่นนะผมเพิ่นเพิ่น เป็นจั่งใดอาการตอนนี้คือคือ มาแน่แน่หน่อยพี่น้องมาแน่มาแน่แล้วคือปกติแน่จักหน่อยแล้วคืออาบน้ำเมื่อกี้ก็ บ่มีบ่มีอาการแล้ว
บ่มีหยังเฮ็ดดอก
นั่น บ่มีหยังเฮ็ดดอกว่าซั้นพี่น้องเบิ่งแหน่ ยังยังปากแข็งอยู่
ก็บ่มีหยังเฮ็ด มันก็เมื่อยซื่อซื่อแหม มันจำหยังบ่ได้ซื่อซื่อ มันคือจั่งมันวูบ
นั่นแหละ ความความเจ้าของเป็นจั่งใดของเครื่องบูบคือจำจำบ่ได้แม่นบ่ แต่แต่พวกเราดูเธอนี่
ก็มีเรื่องทำงาน มีเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้คิดหลาย คือจั่ง ก็ตัดงานตัดหยัง คือจั่งมันวูบ กลางคืนมาก็ฝัน ฝันว่าเกิดอุบัติเหตุ เขาเอาไปเผา ก็จำหยังบ่ได้ ตื่นมาก็ความทรงจำบ่มี จื่อไผบ่ได้ เดี๋ยวนี้ก็ไคแหน่แล้ว กำลังจะจำหยังได้ เมื่อกี้ก็เลือดดังออก ปวดหัว คือจั่งภาพมันวึบวับวึบวับมานี่นะ ก็ปวดหัวก็เลือดดังออก
นี่แหละความความรู้สึกของนาง แต่ความรู้สึกที่คนอยู่ด้วยกันเนี่ยมองมองนางนี่ สายตานางจะไม่กระพริบแบบนี้จะค้าง แล้วก็ขวาง สายตาขวางแล้วก็ค้าง แล้วก็อาบน้ำในหันฮ้อน คือขึ้นในหนังพี่น้องผมบ่เคยเชื่อเลยเรื่องนี้ ผมเพิ่งเชื่อเห็นน้ำตากับมือนี่แหละนะครับ โอ้ยบอกมาขนลุกพี่น้อง มันขึ้นของคนนอนนี่ก็เป็นตอมก็ยังนี่ของคนระดับตื่นก็ฟังอากาศมันเป็นยังไงเป็นยังอยู่ นั่งก็จำได้แน่บ่ได้แน่นะครับเมื่อคืนนี้ ตอนนี้คือกลับมาแล้ว ประมาณ แปดสิบ กว่าพี่น้องตอนนี้ คือหน้าตาก็เริ่มมาแน่น้อยแล้ว ตาก็เริ่มกระพริบได้ก็เริ่มเบาแน่น้อยแล้วนะครับผมตอนนี้คือโอเคอยู่ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์พี่น้องเด้อถ้าอ่านคอมเมนต์บ่ได้คือมันเร็วแฮง ผมก็สิพยายามบ่อ่านเร็วที่สุดก็สิพยายามพักผ่อนมากที่สุด คือบอกอาการให้ฟังว่า เพิ่นเป็นหยังเป็นหยังนะตอนไลฟ์สดบางเว้นนี่เพิ่นมาบอกเลยเด้เห็นสังเกตพี่น้องเห็นบ่ ตอนไลฟ์สดกับแพ้วนี่นางจะไม่พูดเลยยิ้มอย่างเดียว ตอนนี้คือนางโอเคขึ้นแล้ว น้องพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องขอบคุณทุกความติดตาม ขอบคุณทุกคนที่ว่าเป็นห่วงพี่น้องเนาะ ก็สิพักผ่อนแน่แล้วเดี๋ยวผู้อื่นสิแถลงข่าวหรือว่าสิอัดคลิปลงให้ดูอีกรอบนึง น้องพี่น้องเนาะตอนนี้คือนาง โอเคขึ้นแล้วเริ่มกระพริบตาได้แล้วนี่ตะกี้
ผมที่ต่อใครคะ เอาผมต่อ นั้นบ่เป็นนำผมดอกพี่น้อง
มันก็หลายๆเรื่องนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิแก้ทุกอย่างพี่น้องเดี๋ยวสิแก้ให้เบิ่งทุกอย่างนะผมจะไปแก้ไปทีละจุดทีละจุดตอนนี้คือโอเคแล้วเริ่มเว้าได้แล้วนี่ เป็นเป็นเป็นยุ้ยกลับมาแล้วตาก็เริ่มเริ่มกระพริบกระพริบมาแล้ว ก่อนหน้านี้นางสิบ่เป็นจังซี่พี่น้องถามก็บ่ตอบข้าวบ่กินอันนี้นางกินข้าวกินน้ำได้แล้วตอบเรา ตอบเฮานี่ฮู้เรื่องแล้ว สามารถเว้ากับเฮาตอบกับเฮาได้มื้อเช้านี่ถามนี่บ่ตอบ ถ้าเว้าดูแน่ก็สิตาขึงใส่เฮา เฮาบังคับบังคับไปอาบน้ำนี่ก็สิ จั่งใดล่ะ บ่เฮาพี่น้อง ให้ไว้นะคะขอบคุณทุกคนพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่เขาเป็นห่วง ให้ไว้เด้อจ้าน้องยุ้ยขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง เห็นจ้าโอ้ครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องที่เอาผ้าใส่ถุง โอ้ลอง มันเร็วแฮงพี่น้องมันอ่านบ่สามารถสิอ่านได้เด้อพี่น้องเด้อสิ
เอาผมต่อออกนะ
โอเคพี่น้องจะสิเฮ็ดตามทุกอย่างเลยนะครับ มันก็บ่แม่นของเฮานำล่ะจักเป็นออกมาจากไสเนาะก็คือว่านั่นล่ะผมต่อก็ได้หรืออิหยังก็ได้คือตอนนี้ก็สิโอเคขึ้นหลายแล้วพี่น้อง โอเคขึ้นหลายแล้วนะครับผมมันสิมีเรื่องยาวกว่านี้อยู่เดี๋ยวสิเว้าในคลิปอีกนะครับผม นี่คือ
เว้าให้เพิ่นฟังโลดมันเป็นหยัง
เดี๋ยวย่อๆให้ฟังอีกนะผมมันมัน นี่ล่ะเราก็โอเคแล้วอิหยังก็สิเว้าเรื่องต่อหยังสิก็สิเว้าอีกจักจะเอาออกให้อีกนะ
บ่
ฮะ เป็นหยัง
สิเอาออกเฮ็ดหยัง
เอ้ามันผมเจ้าของเอาไว้เฮ็ดหยัง ตอนนี้เว้าได้โอเคแล้วบ่เว้ากับพี่น้องแหน่นี่
ขอบคุณ เอฟ ซี
อืม
ทุกคนที่เป็นห่วงที่ทักเข้ามานะคะ ลางคนก็ว่าจะหายบ่ กำลังดีขึ้นค่ะ เมื่อกี้ก็ ก็ปวดหัวก็คือจั่งความจำกำลังกลับมา ก็เลือดดังก็ออกอยู่เมื่อกี้นี้ เลือดดำ เลือดดังก็ซึมออก มันก็ปวดหัวนั่นล่ะ ความจำกำลังสิกลับมาล่ะมั้ง
แล้วก็นางนอนดึกอืม
ก็ลางคนก็แบบว่า อั่น สิหายทันไลฟ์สดบ่ ถ้า เอฟ ซี ว่าเดี๋ยวจะให้ตัวเองหายจะขึ้นไลฟ์สดจะขึ้นแสดงให้พี่น้องเบิ่งให้ได้เด้อค่ะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วท่าเลย
หนู สภาพหนูไหวบ่เดี๋ยวนี้ คือไม่อยากบ่อยากฝืนพี่น้องคันบ่ไหวก็คือบ่นั่น นางนอนดึก ทุกคืน ทุกมื้ออีหลีนี่ อีหลีพี่น้องพักผ่อนบ่เพียงพอนำกับภาวะข้างในนางบ่ปกติเนาะนางผ่าตัดมาอิหยังมาพี่น้องบ่ทันปกติปานใดก็นอนดึกนำแหละ ขอให้หายไวขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามเด้อขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยพี่น้อง เอาล่ะส่ำนี้ซะก่อนลาพี่น้องก่อนเดี๋ยวผู้อื่นสิเว้าให้ฟังอีก
เดี๋ยวเว้านำพี่น้องอีกก่อน
สิสิไลฟ์ให้พี่น้องฟังใหม่
เพิ่นทักมาถามเพิ่นเป็นห่วง
ก็เว้าให้พี่น้องติล่ะนี่
เว้านำเพิ่นอีกจักสิบนาที
ก็จะนอน พาเราไปเฮ็ดหยัง ขอรอยยิ้มหน่อย ยิ้มให้พี่น้องน้องแหน่ยิงแขวให้น้องน้องแหน่เออพี่น้อง คือบ่ให้ไว้เด้อจ้าพี่ยุ้ยให้บ่นี่คืออาบอาบน้ำแล้วพี่น้องอาบน้ำแล้วแล้วกลับมายิ้มมาเว้าได้จักแหน่จักหน่อยแล้วนะครับผมคือตอนนี้มีแต่ว่าว่าเอาผมต่อออกเอาผมต่อออกพักผ่อนเยอะๆพี่น้อง
บ่เป็นนำผมต่อดอกพี่น้อง
แล้วคุณจะรู้ได้ไง แล้วผมผู้ใดสิรู้จักบ่มามาแต่ไส
ผมนักเรียนมาขายเพิ่นว่า
เอ้าก็ความเว้าคนเนาะก็สิเชื่อเขาปานนั้นบ่ข้อยก็เว้าได้คือกันเฮ็ดนำโลดอันไหนมันดีบ่ดีก็ขอบคุณทุกคนเป็นห่วงพี่น้องกับเราก็เป็นห่วง ห่วงทุกคนอีแม่ยังให้นำงึกๆเนาะข้อยเห็นได้จากข้อยนอนนี่เจ้าเห็นนอนข้อยบ่คือเจ้าข้อยโทรหาแพรวให้งึกๆอยู่นี่โทรหาแพรวน่ะสู้ๆคนเก่งขอบคุณครับขอบคุณครับ นอนพักผ่อนเยอะๆนะคะขอบคุณครับสู้ๆคนเก่ง ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องเด้อขอบดูน้องยุ้ยเป็นห่วงมากเลยเกินไปให้ไว้น้องยุ้ย ขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อพี่ต้อมอย่าปล่อยให้อิหยังโอ้ยพี่น้องเร็วอีหลีเร็วแฮงอีหลีขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อที่เว้าบ่ทันที่อ่านบ่ทันนะครับใจหยังผ่อนเยอะๆนั่งนั่งนอนดึกดึกอีหลีพี่น้องดึกนอนบ่ค่อยอิ่มนำสมองก็จั่งใดล่ะมันหลายเรื่องหลายราวพี่น้องมาโฮมกันนะผมให้ไวเด้อพี่น้อง
นอนดึกก็ตื่นสายอยู่เดะล่ะ
ไม่ใช่เวลานอนของหนูเวลานอนคือเวลานอนคือกลางคืนแล้วก็ตื่นแบบปกติคือสองทุ่มคือสองโมงอิหยังประมาณนี้นอนสองทุ่มตื่นสองโมงให้มันเต็มที่จั่งซี้ประมาณเลยอันนี้นอนตีพู้นสองตีสามตื่นเที่ยงอิหยังประมาณนี้มันบ่แม่นแหมจ้องจะผ่าตัดมาแล้วภาวะข้างในมันก็บ่ดีปานใดจักอิหยังเป็นอิหยังแหน่ข้างในมันก็บ่แม่นร่างให้ใจน้องยุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันก็เป็นนำผ่าตัดล่ะมั้งพี่น้อง แบบมันคิดหลายเรื่องหลายราว บัด จักเรื่องงานนู่นนี่นั่น แบบสมองมันก็แบบว่ามันทำงานบ่ทัน มันก็วูบซื่อซื่อดอก แต่ถ้าจำหยังบ่ได้ก็เริ่มต้นใหม่เท่านั้นตั่ว
โอ๊ยอย่าว่าเถาะมันบ่เป็นแนวนั้นเอ้ามันเป็นแบบบ่แม่นจั่งซั้นเดะตัวเชื่อข้อยโลดข้อยก็เคยเคยเห็นนี่ล่ะข้อยก็ดายนางก็เคยเคยมีมีปล่องมีหยังพี่น้องพี่น้องก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นอยู่บ้านพู้นบ้านลำลูกกาแต่กี้เคยสมัยเดินสายลำเนาะนางก็เคยว่าหนักไหล่หนักไหล่อิหยังประมาณนี้จมหนักไหล่ไปเอาพระมาใส่แหน่ว่าซั้นก็ขึ้นเลยบัดนี้ผีเจ้าที่เข้าพี่น้องตอนนั้นมึงมาอยู่เรือนกูมึงบ่เคารพกูอิหยังมันสั่นเว้ามึงเอาพระคล้องใส่กับแพรวกับหยังเรื่องนี้ถามแพรวได้โอ้เว้าแซ่นอีหลีพี่น้องในคลิปเก่าๆจะมีอยู่นะครับคราวนั้นก็ล้มตึงลงลืมตาขึ้นเอ้าคือในหนังพี่น้องเป็นหยังซั้นคนคนมาเต็มห้องนิดหน่อยนิดหน่อยหางเครื่องเนาะมาเต็มเลยเนาะทั้งบนบ้านคนหลายๆจับจับบ่อยู่เอ้าจับเพิ่นบ่อยู่ใส่กลุ่มใส่ผ้าให้อันนั้นคือผีเจ้าที่เพิ่นมาบอกว่ามาอยู่บ้านเพิ่นบ่เคารพเพิ่นบ่ไหว้บ่เซ่นไหว้เพิ่นนะประมาณนี้ตอนนั้นคือเช่าบ้านใหม่พี่น้องเว้าพื้นเก่าคือเก่าอั่นเว้าเก่าอั่นคือใหม่เนาะพี่น้องเนาะเว้าพื้นว่ารวมเพิ่นเพิ่นเส้นทางนี้จะมีปล่องมีหยังนะครับผมสู้ๆยิ้มวันใหม่ค่ะพักผ่อนเยอะๆหายไวขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการชมทุกการไลค์ทุก
ขอบคุณทุกคนที่ทักมาเป็นห่วงนะคะ
อืมคนเบิ่งเจ็ดพันเมื่อกี้หมื่นกว่าแล้วเอาลาพี่น้องบอกพี่น้องพักผ่อนบัดมื้ออื่นสิเว้าสู่ฟังใหม่พี่น้อง
ผมก็อาจจะเป็นสาเหตุนะคะ ว่าซั้น
ได้ไปดมเอ้า
เอาผมข้อยแหม
โอ้ยสร้างบ่กล้าบอกว่ากันเนาะเขาสิเอากุมออกมื้ออื่นพี่น้องค่อยออกเอาออกแท้มื้ออื่นนี่
บ่ ผิดกันโลด
ข้อยสิเอากรรไกรนี่พรวดเอาโลดเบิดเบิดโลดมื้ออื่นนี่ไปแพงหยังกันดอกบนผมเจ้าของ
ผมข้อย
เอ้ยกล้าเว้าเนาะ
ก็ผมข้อย อันนี้ผมข้อย
หืมมาเถียงตาคงสิอีกบ่มึงกับแม่บ่เฮ้ออย่านะหนู เจอองค์บากบ่พี่น้องเป็นพยานนะพี่น้องเด้อตอนนี้คือเป็นจั่งซี้เนาะมื้ออื่นสิมาเป็นคือเก่าบ่นะครับผมรอติดตามพรุ่งนี้เด้อให้เพิ่นพักผ่อนแล้วตอนนี้เพิ่นเว้าได้แล้วกระพริบตาแล้วยิ้มได้นิดหน่อยแต่ว่ายังบ่เต็มร้อยพี่น้องคือผมอยู่นำกันประจำผมสิรู้จักว่ายุ้ยเป็นจั่งใดจั่งใดนะผมผมสิรู้จักดีเพราะว่าผมอยู่นำกันทุกมื้อมานี่สิบกว่าปีแล้วการกระทำการพูดการอะไรผมจะผมจะเนียบทุกอย่างสังเกตทุกอย่างนะครับผมตอนนี้ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่แต่ก็มาเยอะแล้วสามารถตอบได้กินข้าวได้สามารถกระพริบตาแล้วบอกก็บอกได้เลยก็โอเคแล้วพี่น้องก่อนหน้านี้สองวันนี้บ่กินข้าวกินน้ำตาค้างแล้วก็ตาเหลือกใส่เฮาบ่ยังบ่ตอบเฮาเลยพี่น้องนะครับนี่คือตอนนี้กินข้าวกินน้ำได้แล้วบอกกับเฮาได้แล้วสามารถตอบได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะใส่ผ้าอยู่พี่น้องใส่ผ้าอยู่ครับผ้าก็มีอยู่ต้อมต้อมอย่าปล่อยให้ยุ้ยอยู่คนเดียวบ่อยู่บ่ได้ปล่อยพี่น้องอยู่นำกันตลอดนะครับผมบ่ได้ขาดสายตาไปไสนะครับเอาล่ะข้อยก็ปวดแขนเติบมาลาพี่น้องมื้อนี้สิเว้าให้ให้ฟังใหม่พี่น้อง
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ส่งเข้ามา
อืมเว้าไป
ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเป็นห่วง ตอนนี้ก็อาการกำลังดีค่ะ ความจำกำลังกลับมา
ความจำกำลังกลับมาพี่น้องนะครับเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็ก่อนสิอาบน้ำเมื่อกี้ก็เพิ่นก็เลือดดังนี่ซึมออกแล้วก็ภาพตัดวับวึบวับวึบวับคือในหนังพี่น้องแล้วเลือดดังออกซึมๆออกนะครับผมคือเป็นภาพเหตุการณ์อิหยังที่เว้ายากพี่น้องเว้ายากนางสิเป็นคือในหนังหรือหยังนี่ล่ะสติฟั่นเฟือนไปแบบจำหยังบ่ได้แล้วก็คืนมาแบบจั่งใดล่ะเอ้าจะเว้าใหม่ขอบคุณพี่น้องลาพี่น้องก่อน
ขอบคุณนะคะ เอาผมออกเถอะว่าซั้น <chuckles>
โอเคพี่น้องโอเคนะครับผมเดี๋ยวสิทำทุกอย่างนะครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งอีกว่านางจะดีขึ้นกว่านี้ไหมหรือว่าจะไงรอติดตามพรุ่งนี้ทางช่องต้อมน้อยร้อยล้านแล้วก็นิลุยชาแนลพี่น้องเดี๋ยวจะไปอัดคลิปลง
บ่ออก
ฮะ
บ่ออกเด้อ
บ่บอกกันบ่เออข่อยข่อยเว้าได้อยู่บ่คลิปข่อยเว้าซื่อ
บ่
เอ้าก็เว้าแบบจั่งซี้แหล้ว
อืม
ก็ตั้งแต่ติดตามทางช่องต๊อบน้อยร้อยล้านพี่น้องในดูใน YouTube พี่น้องเนาะจะเอาสู่ฟังว่านางเป็นจังไดจังไดเริ่มแรกจนจบเลยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็สิสำหรับอันยังก็ไล่นี่ก็สิลงไว้ให้เพิ่นพักผ่อนพี่น้องให้เพิ่นพักผ่อนนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์พี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงเป็นใยนะผมขอมาสำหรับคลิปนี้โอ้ยสำหรับไล่นี่จบไปสักก่อนพี่น้องสิพักผ่อนนะผมให้เพิ่นพักผ่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ ปิดที่ไหนปิดตรงไหนอ่า